ชอบส่งภาพที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย ภาพที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย ชิบหายแล้ว 5 นาทีมีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไลน์มาบอกหอยส่งภาพนี้มาให้พี่ทำไม
ใคร
และความลับที่เคยมือลั่นส่งรูปโป๊ของตัวเองไปให้ในไลน์กรุ๊ปของผู้บริหารค่ายเป็นของใคร
ไอ้หอย
เดี๋ยวนะตอนแรกพี่หอยพอรู้โป๊ะไอ้หอยเลยเหรอ
ไอ้หอย
แหมถ้าเปิดช้าไอ้เหี้ยหอยนะ จริง ๆ แล้วนานมาก ถ้าทุกคนอยู่ในวงการก็จะรู้ว่าผมมาส่วนใหญ่อะ
อ่า อ่า
ผมจะชอบแบบส่งรูปที่เป็นการถ่ายเซลฟี่ของผมมันเป็นโรคจิตนะจริง
อ่า
ๆ แล้วมันเป็นโรคจิตในการที่ส่งรูปอะไรไปสักอันหนึ่งเพื่อให้เขาทักกลับมาว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา
อ่า อ่า
บางคนก็ตอบบ้าง บางคนก็ไม่ตอบบ้าง บางคนมีเรื่องคุยต่ออะไรอย่างเงี้ย เหมือนหาเพื่อนคุย
อ่า
ผมก็ส่งไปจริง ๆ แล้วมันมีอยู่รูปหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่หลังๆชอบส่ง ก็คือภาพที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย ภาพที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ยผมจะชอบแบบ เช้าเช้าแหมไม่กาแฟก็
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อย ผมก็จะเดี๋ยวขอโทษนะทรงจะเป็นแบบนี้ตื่นเช้ามา
เฮ้ยยาหอยยา
ประมาณนี้เลย
เช้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะลุกนี้เลยไง
อย่างนี้เลย
เดี๋ยวมาเอาให้เห็นชัดๆ
พี่ดาวคามิน
ไม่เอา ไม่เอา
โอ้โหลงทุนในนี่
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วอย่างนี้เลยเหรอ
ให้เขาไปซื้อเวลารายการเองไหม
อย่างนี้เลย
รูปก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ปั๊บเอาละเว้ยบอดแคสเลยที่คนรู้จักปลื้ด
กดหมด ใจทุกคนเลยเหรอ
ทุกคน
คือ
ในกลุ่มบอดแคสต์เลย
มัน
ในกลุ่มเลยดาราได้หมดอีกไม่น่าจะประมาณ5 นาทีมีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ไลน์มาบอกหอยส่งภาพนี้มาให้พี่ทำไม เดี๋ยวใครเห็นรูปในนี้จะหาว่าพี่เป็นเกย์นะ เราก็ใครวะ เปิดไปปั๊บ ชิบหายแล้ว
ใคร
ขออักษรย่อค่ะ
ไม่ต้องสอนย่อ
ออกทีวีไม่ได้นะแต่
อ่ะ
บริษัทใหญ่อันหนึ่ง
โอ้ย
พิมพ์มือสั่นเลย ขอโทษ
คือเขาก็ไม่รู้ว่าจะส่งมาให้พี่ทำไมไง
เราก็บอกพี่ขอโทษขอโทษเราส่งไปเต็มเลยแล้วกูเช็คต่อนะมี เวลาเราบอดแคสเราก็ลืมดูไงแต่แบบส่วนใหญ่เป็นสาวๆใช่ไหม
เขามั่นใจ เช้าไง
แล้วภาพแม่งเป็นอย่างเงี้ยมัน แบบเหมือนเราโป๊อยู่อะแหละแต่มันเป็นแบบเห็นครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในคำพูดของแกเป็นอย่างนั้นแต่ในใจอะคงส่งมาให้กูทำส่งมาให้กูทำ
ครับ
จริงๆแกคงคิดอย่างนั้น
แกคงไม่โกรธ